ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสัมภาษณ์นะครับกับปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่ได้จัดทำโครงการสืบสานภูมิปัญญาไข่เค็มไชยาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับปราชญ์ชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงนะครับว่าอ่าคุณป้านะครับอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำอาชีพการขายไข่เค็มมาแล้วเท่าไหร่ครับ
ก็คือป้าชื่อกันวราสวนแววใกล้ใกล้เข็ม แม่เท้าย่อแม่ข้าเท้าอายุห้าสิบแปดปีใกล้มาแล้วก็ประมาณสิบห้าปี
ครับ เดี๋ยวเราจะมาทราบถึงประวัติของไข่เค็มไชยากันนะครับ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวให้คุณป้าช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ก็คือเข้าเหลากันมาว่ามีคนจีนมาทำมาสร้างสะพานแล้วก็ได้เอาไข่มามากับดินปลวกเพื่อได้เป็นการถนอมอาหารจึงได้เกิดมาเป็นไข่เค็มไชยา
ว่าไข่เค็มไชยาของเราเนี่ยครับมีจุดกำเนิดอย่างไรครับ เหมือนกับอ่ามีการพัฒนาต่อยอดมาจากกลุ่มชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ก็คือทุกๆคนก็เอามาสร้างเป็นอาชีพได้อะตอนเนี้ยก็คือเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ก็คือดังไปทั่ว มันมีจุดเด่นของมันก็คือทอดไข่ดาวได้ อ่าก็คือระยะเวลาก็เป็นจำนวนประมาณยี่สิบวันสิบวันทอด และอีกสิบวันต้มค่ะ
คำถามต่อไปนะครับ ขั้นตอนการเลือกวัตถุดิบมาทำไข่เค็มไชยามีอะไรบ้างครับ
ก็คือเป็นไข่ที่ว่าสะอาดไม่ใช่น้ำแล้วก็มีการเอาดินปลวกมาผสมกับเกลือ ก็ตามสูตรของเขา
ครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนกระบวนการทำไข่เค็มไชยามีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างครับ
ก็ มันมีสูตรเฉพาะของเขาแล้วก็ใช้ดินกับใช้เกลือ ถ้าให้รสชาติมันคงก็คือ เป็นการชั่งหรือการตวงได้ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับ จุดเด่นและลักษณะพิเศษของไข่เค็มไชยาของเราครับ ที่มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็คือมันทอดไข่ดาวได้แล้วก็ไข่เป็ดที่ใช้ที่นี่ก็คือเป็นไข่เป็ดของไชยาแท้ แล้วก็คือมันแดงแล้วก็มัน ค่ะ เพราะว่ามันมาจากหัวกุ้ง
อ่าตอนนี้ ครับ
อืม
แล้วตอนนี้นะครับอ่าคุณป้าได้เลี้ยงเป็ดเองด้วยไหมครับ
อ่าตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงค่ะเพราะว่าต้องเลี้ยงแม่ <laughs> จึงไม่ได้เลี้ยงเป็ด
ครับ ต่อไปนะครับ การพัฒนาคุณภาพและรสชาติให้คงที่มีอะไรบ้างครับ
แต่นั้นแหละก็คือต้องต้องจำต้องตวงให้ให้คงที่แล้วก็คือ กำหนดเวลาว่าสิบวันเอามาทอดแล้วก็อีกสิบวันต้มแต่ว่าเราต้องซื่อตรงกับลูกค้า จ้ะ
ครับคำถามต่อไปนะครับ ขั้นตอนการเก็บรักษาไข่เค็มครับ มีวิธีการเก็บอย่างไรบ้างครับ
ก็คือมันมี วันเวลาบอกไว้หน้ากลองหมดค่ะ จ้ะ ก็ว่าเราต้มตอนไหนทอดตอนไหนค่ะ จำตามได้เลย
ครับ ส่วนคำอ่าคำถามสุดท้ายนะครับ แนวโน้มของการตลาดและการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็คือปลาขายแต่หน้าร้านค่ะ แล้วซึ่งก็
ครับอ่าถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อสินค้านะครับของเรา
ค่ะไข่เค็มแม่เฒ่าอยู่สี่แยกควนราค่ะ
ครับสี่แยกแม่เฒ่าสี่แยกควนรานะครับเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อคุณป้าไว้ด้วยครับ
อ่าศูนย์เก้าห้าศูนย์สองสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าจ้ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ